ค่ะถ้าติดตามข่าวในเช้าวันนี้นะคะตอนนี้ในฝั่งของบ้านเราในช่วง Water Monitoring ดิฉันได้เรียนไปแล้วนะคะว่าเรายังต้องเอ่อระมัดระวังนะคะแม้ว่าจะไม่มีพายุเข้ามาถือว่าเป็นโชคดีแต่ว่าในช่วง สองสาม วันนี้เราเนี่ยควรจะเตรียมโอกาสนี้นะคะใช้วันเวลานี้เนี่ยในการเฝ้าจับตาแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องเตรียมการรับมือเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพบแล้วนะคะว่าแผนอพยพของเราเนี่ยไม่มีการเตือนภัยของเราเนี่ยเรียกว่ายังต้องพัฒนานะคะตอนนี้ถ้าข้ามไปดูที่ญี่ปุ่นนะคะเมื่อคืนนี้คงได้เห็นแล้วนะคะโอ้โหภาพฝนหนักเลยนะคะเข้าไปที่จังหวัดอิชิกาวะของเขานะคะซึ่งก็อยู่ทางตอนกลาง อ่ามันก็เกิดน้ำท่วมนะคะแล้วก็ดินถล่มหลายจุดเลยทีเดียวแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยของญี่ปุ่นตอนนี้หกรายแต่ปริมาณน้ำฝนของเขาเขาได้ห้าร้อยมิลลิเมตรกนิกาน่าตกใจมากนะเพราะว่าเราเวลาได้รับรายงานว่าอ่าอย่างกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลคราวที่แล้วที่น้ำท่วมเมื่อปีหกห้านะคะอันนั้นเนี่ยประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะคะน้ำที่ตกลงมาในบางวันแต่ญี่ปุ่นเนี่ยห้าร้อยมิลลิเมตรเลยนะคะแล้วก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาบอกว่านับตั้งแต่เขาวัดบันทึกไว้พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยไอ้ตัวเลขที่เกิดที่มันตกอยู่ในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มากกว่าค่าเฉลี่ยตลอดทั้งเดือนเกินสองเท่าเลยทีเดียว แปลว่าอะไรคะแปลว่าเราได้เห็นนะคะว่า ทางกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเตือนภัยที่จังหวัดอิชิกาวะเนี่ยเป็นเตือนภัยขั้นฉุกเฉินเลย แล้วฝั่งอของ ตัวเลขต่างๆเนี่ยดิฉันไปดูที่จีนบ้างจีนเนี่ยตอนที่เจ้ายาหงิเข้าเนาะอ่ายาหงิเข้ามาที่จีนนะคะตัวเลขการอพยพ มีอพยพคนได้สามแสน เวลาเราฟังข่าวเนาะคุณกนิกาแบบเนี่ยเดี๋ยวพายุเข้าญี่ปุ่นเข้าจีนอพยพประชาชนนะตอนนั้นเราอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าคำว่าอพยพเนี่ยหมายถึงแจ้งและประชาชนต้องเดินออกเองเหมือนที่รัฐมนตรีบอกว่าแจ้งและประชาชนไม่ออกเนี่ยจริงๆถ้าทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปพร้อมกฎหมายเลยนะคะว่ายังไงคุณต้องออกนะคะแล้วเขาก็จะมีการอำนวยความสะดวก ในระดับต่างๆซึ่งมันน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่เรียนไว้ของญี่ปุ่นเนี่ยห้าร้อยมิลลิเมตรมีคนเสียชีวิตอยู่หกคนนะคะ จีนเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขผู้เสียชีวิตยาหงิเนี่ยอยู่ไม่เกินยี่สิบคนแต่ตอนที่พายุเนี่ยมันเข้ามาที่เวียดนามคนเสียชีวิตสองร้อยพม่านี่มากกว่าสองร้อยลาวนี่ก็เป็นร้อยเหมือนกันประเทศไทยเนี่ยเราก็รวบรวมตัวเลขกันอยู่นะคะซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันยังมีผู้สูญหายด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เฝ้าเฝ้าติดตามแต่ประเด็นหลักก็คือว่าดิฉันไปย้อนดูนะคะอย่างกรณีญี่ปุ่นเนี่ยสำนักข่าว เอ็น เอช เค เนี่ยเขาได้อธิบายนะคะบอกว่าเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย ประชาชนเนี่ยจะต้องฟังทางการเพราะว่าเขาจะมีศาลาประชาคมเขาจะมีโรงยิมเขาจะมีโรงเรียนจัดเอาไว้ให้พร้อมเลยและในที่ที่อพยพเนี่ยเขาจะมีแผนแจกทุกบ้านเนี่ยจะต้องได้รับเป็นไม่เป็นกระดาษแผ่นสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็จะมี เว็บไซต์ต่างๆที่ให้ข้อมูลแล้วก็อย่างโทรศัพท์มือถืออย่างที่เราบอกกันบ่อยๆว่าเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมัน alert เตือนขึ้นมาว่าเกิด แผ่นดินไหวที่นี่เท่านี้ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นต้องเข้าหลุมหลบภัยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นซึ่งเราก็คงจะพอทราบอยู่แล้ว ก็จะมีเตือนทั้ง พอไปถึงที่ศูนย์หลบภัยนะฮะก็จะต้องมีของที่จำเป็นเนี่ยรออยู่แล้วแล้วก็จะมีอาหารนะคะแล้วก็ยังจะมีคำแนะนำเรื่องสุขภาพกรณีที่ร่างกายมีอุณหภูมิต่ำเกินไปหรือใครที่ยังติดอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็จะมีคำเตือนไม่ให้ ในระหว่างที่หลบภัยเนี่ย คุดคู้อยู่จะต้องไม่ให้เกิดอาการเขาเรียกว่าลิ่มเลือดที่เราคุ้นๆในชื่อ Economy Class Syndrome อย่างเงี้ยที่เคยเกิดกับคนที่อยู่เครื่องบินนะคุณกนิกาแล้วมันก็อัดตัวใช่ไหมคะนั่งคุดคู้อยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีท่าบริหารยังไงกรณีหายใจติดขัดทำยังไง
ค่ะ
แต่ข้ามมาที่จีนเนี่ยดิฉันไปดูงานวิจัยเขาเลยเพราะว่าก็ไม่ไม่ได้คิดนะคะว่าระบบราชการของเขาเนี่ย ก็ถือว่าพัฒนามาไกลมากๆน่าสนใจเพราะว่าจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เผชิญกับพายุรุนแรงตลอดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง ทางด้านของเจ้าเจียงเจียงซีขออภัยนะคะทางเจียงซีแล้วก็เหอหนานเขาบอกว่าอันเนี้ยจะเป็นจุดที่เกิด เวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ยเกิดรุนแรงทุกครั้งซึ่งจีนเราจะเห็นว่าการรับมือของเขาที่มันดูรวดเร็วเวลาบอกว่า มีการอพยพเนี่ยเราก็จะบอกว่าอ้าวใช่สิก็รัฐบาลจีนก็เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยแล้วเวลาเขาสั่งอพยพเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ปกติเข้ามาแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่คุณกนิกามันมีแผนเขามีแผนที่เรียกว่าแผนปฏิบัติการห้าปีนะคะโดยพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขามองว่าสภาพภาวะโลกร้อนสภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเขามีงานวิจัยนะคะดิฉันก็มีอยู่ชิ้นหนึ่งอยู่ในมือตอนนี้นะคะก็เป็นงานวิจัยที่
ค่ะ
คุณเซี่ยวหลีหลู่นะคะอันนี้เขาทำตอนที่ไป ไปอยู่ที่ Leiden University ที่เนเธอร์แลนด์เขาได้อธิบายให้ฟังโดยไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เอ็น จี โอ ด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการของจีนก็พบว่าจีนเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากๆกับแผนปฏิบัติการแล้วก็จะมีทุกห้าปีเพื่อดูว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนไหมพื้นที่เปลี่ยนไหมอย่างที่เราทราบกันว่าประเทศไทย วันนี้ก็มีข่าวว่าไทยเราเนี่ยเริ่มคุยกับทางคณะกรรมาธิการลุ่มน้ำโขงอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าก่อนหน้านี้คุณใช้พื้นที่ยังไงหรือไทยกับพม่าเริ่มคุยกันเส้นแม่สายเชียงรายเริ่มรู้และเกิดจากการปลูกสร้างรุกรำน้ำอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นจีนเนี่ยเขาเอาภาพใหญ่เหล่านี้เข้าไปประกอบในแผนห้าปีแล้วก็ปีนี้ใช้จนถึงปีหน้าค่ะคุณกนิกา ซึ่งแผนเนี่ยเริ่มมาปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดจากนั้นก็จะมีแผนฉุกเฉินแล้วก็มีกระทรวงที่เรียกว่ากระทรวงการจัดการภาวะฉุกเฉินด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันจะไม่ใช่เป็นการสั่งงานฉุกเฉินเป็นระยะระยะไปแต่ต้องมีแผนเพราะนั้นแผนห้าปีที่ว่าเนี่ยน่าสนใจมากๆซึ่งผลงานวิจัยของทางนักวิชาการจีนท่านนี้เนี่ยเขาฟันธงเลยนะคุณกนิกาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรับมือกับภาวะภัยพิบัติน้ำท่วมหรือภัยพิบัติอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
มันคือ mass evacuation นะคะคือการอพยพคนจำนวนมากเขาบอกว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่คุณจะป้องกันพายุพวกเฮอริเคนทั้งหลายได้ดิฉันตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเขาจะไปให้ความสนใจกับเรื่องแผนฟื้นฟูเรื่องอาหารไหมไม่ใช่เลยเขาบอกว่าคีย์หลักสำคัญเลยนะคะในการรับมือกับภัยพิบัติเนี่ยคุณต้องมองไปที่ว่าคุณจะอพยพประชาชนยังไงให้ปลอดภัยเป็นอันดับแรกต่างหากซึ่งเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าเอ๊ะทำไมจีนกับประเทศในอาเซียนเนี่ยความรุนแรงมันต่างกันขนาดนี้หลักสิบกับหลักร้อยนะคะแล้วการอพยพเนี่ยเราจะเห็นว่า เรานี่ไม่ต้องพูดถึงศักยภาพเขาคือเขาปล่อยประชาชนอยู่ถ้าเราเห็นในคุณกนิกาดูคลิปใน TikTok ไหมเขามาขอความช่วยเหลืออาสาสมัครจากประเทศไทยบ้าง
อา อืม
พม่าเนี่ยอันนี้ถือว่าเราก็ ใจดีนะคะเอาเฮลิคอปเตอร์ไปหย่อนอาหารเพราะว่าศักยภาพของพม่าเนี่ยเข้าช่วยเหลือไม่ได้เลยนะคะอันนี้ในกรณีของจีนเนี่ย เขา อย่างที่ดิฉันเรียนไว้เนี่ยมันจะมีผังขึ้นด้วยนะคะถ้าใครติดตามในไลฟ์สดเนี่ยจะเห็นว่าการสั่งการของทางการจีนเนี่ยเขาจะมีการประชุมหน่วยงานรับมือเฉพาะเรื่องของ ภัยพิบัตินะคะชื่อว่า เอฟ ซี ดี อาร์ เอช อันนี้เป็นสำนักงานบรรเทาน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งนะคะบ้านเราดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆสนทชไหมกนิกาสำนักงานทรัพยากรน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ
อืมใช่ๆ
เพราะฉะนั้นเขาจะให้หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานกลางของเราเนี่ยก็ต้องมานั่งคุยกันว่าเรามีหลายหน่วยงานมากสนทชกรมทรัพยากร ธรณีวิทยาจะช่วยดูเรื่องดินสไลด์บอกแผนได้ไหมกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยอากาศที่บอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บางส่วนแล้วก็เจ็ดสิบห้าจังหวัด ห้าสิบห้าจังหวัดให้ระวังเนี่ยมันระวังไม่ถูกนะ <laughs> คณิกามันกว้างมาก
อืม
หรือกระทรวงมหาดไทยปภเงี้ยบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเต็มไปหมดเลยนะคะทำยังไงที่จะ ระดมสรรพกำลังเจ้าหน่วยงาน เอฟ ซี ดี อาร์ เอช ของจีนเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ เป็นหน่วยงานกลางที่ระดมสรรพกำลังตรงนี้นะคะแล้วก็เมื่อเกิดเหตุขึ้นปุ๊บนะคะ อาจารย์อาจารย์เซี่ยวเซี่ยวไหลหลีเนี่ยบอกว่าอ๋อที่จีนประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยจะประชุมแบบออนไลน์แล้วก็รวบรวมข้อมูลเดี๋ยวนั้นเลยนะคะโดยหน่วยงาน บรรเทาสาธารณภัยในเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งเนี่ย จะมีสำนักงานใหญ่แล้วก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อประเมินพายุไต้ฝุ่นของเขาเรียกไต้ฝุ่นจากนั้นเนี่ยออกเอกสารนะคะ ซึ่งมีลายเซ็นจากผู้ที่รับผิดชอบ แล้วก็จะต้องสั่งการทันทีไปยังระดับล่างที่เป็นสำนักงานหน่วยงานของเขานะคะหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของเขาเนี่ยแหละแล้ว เมืองที่เขายกตัวอย่างตอนเขาไปศึกษาเนี่ยชื่อว่าเมืองเวินโจนะคะ เมืองเนี่ยก็คือไล่ไปตามระดับต้องมี real time ส่งไปให้ด้วยข้อมูล real time เลยแต่ละนาทีต่อละนาทีว่าน้ำขึ้นเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะต้องอพยพพอตัดสินใจแล้วเนี่ย การอพยพเนี่ยต้องเป็นการนำหลักของหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานฉุกเฉินแต่ว่าให้ทหารเป็นตัวนำนะคะแล้วก็มี เอ็น จี โอ เนี่ยสนับสนุนเพราะฉะนั้นหมายความว่าในทุกๆพื้นที่เนี่ยจีนเขาจะตั้งหน่วยงานตรงนี้นะคะโดยที่ต้องมีความสามารถด้วยคือคุณจะต้องมีความสามารถในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคุณจะต้องทราบด้วยอย่างนี้เป็นต้น อย่างเราเห็นกู้ภัยไทยที่ลงไปสองสามวันแรกที่กู้ภัยบอกว่าลงไปยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่อยู่หน้างานเลยนะคะถ้าเราเห็นสัมภาษณ์อ่าอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่บอกว่าเอ่อพอลงไปเนี่ยยังไงซะทหารเนี่ยต้องเป็นหัวหอกหลักตำรวจดับเพลิงนะคะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหนักคุณมีแล้วก็
อืม
เอ็น จี โอ เสริมเข้าไปอ่าจากนั้นเนี่ยหน่วยงานกลางของจีนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะต้องเอ่อประเมินสถานการณ์แล้วก็ส่งเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปช่วยเหลือแต่ที่สำคัญสรุปวิจัยนี้ค่ะคุณวนิกาเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่เรื่องคุณเอาข้าวของไปแจกแต่คุณต้องอพยพประชาชนออกมาก่อนและจีนเนี่ยเขาเขาก็ต้องยอมรับเขาก็กึ่งบังคับเหมือนกันนะเวลาสั่งอพยพนะคะหมู่บ้านเราเนี่ยจะเห็นว่า
อืม ค่ะ อืม
การประเมินหน้างานด้วยการทำให้ชาวบ้านเชื่อด้วยค่ะคุณกนิกา
ค่ะค่ะ ค่ะและนี่ก็คือ Big Story วันนี้ค่ะ
Big Story.